อืม
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเปิดกล่องสุ่มเบบี้ทีนะคะเราไม่เป็นกระสือแล้วค่ะ เรามาเปิดกัน ไม่ดูกัน เอ๊ะไม่ดูกันเราจะอธิษฐานว่าขอให้ไม่ได้กระต่ายเพราะว่าถ้าเราอธิษฐานแบบนี้เราก็จะไม่ได้
เดี๋ยวแม่เตรียมกรีด
อย่าบอกว่าเฮ้ย ขยับได้
ดูได้ไง
เมื่อกี้หนูลองเอามือจับ
สีอะไรสีอะไร
ไม่รู้ น้ำตัวนี้ ขยับได้
จริงนะไหนดูดิ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
อ๋อ ตาขยับได้ โอเค
ขยับได้
อืมอืมอืมถูกใจไหมคะ อ่ะให้ให้เพื่อนดูชัด
อุ้ยสีขาวน่ารักจัง
น่ารักมากเลยตาขยับได้ด้วย
แต่เป็นเพนด้าป่ะสีขาวเพนด้าใช่ไหม
ใช่ ขยับตาด้วย
ๆ อืมอืมโอเค
บ๊ายบาย
มีการ์ดอ่ะมี.